พี่ชื่อวรารัตน์สตัญญสุวรรณค่ะ ชื่อเล่นว่านุช อายุตอนนี้ก็ หกสิบเอ็ด ปี ค่ะ พี่ประทับใจในการบริการของที่นี่ แล้วก็ ความเก่งของคุณหมอ ท่านเอาใจใส่ดี แล้วก็ดูแลได้ดี ท่านตั้งใจที่จะทำให้เรา ดูดีขึ้น และตั้งใจทำให้เราตามที่เราต้องการ ทุกคนมั่นใจได้ยิ่งกว่าค่ะ ที่โรงพยาบาลบางมดค่ะ